อ้าวสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทย วันนี้วันที่แปดตุลาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจาก
อำเภอศรีสงครามค่ะ
อำเภอศรีสงครามจังหวัด
นครพนมครับ
มีอย่างไรอยู่บ่
เกือบพันต้นครับ
มีเกือบพันต้นเมื่อก่อนทำงานกรุงเทพนะหมดเนาะ
ครับ
ทีนี้กลับมาจะทำมาทำสวนยางครับอย่าลืมเด้อ อยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรที่มาจากกรุงเทพเนาะ แล้วกลับมาทำสวนยางบ้านเกิดของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้ายางออกแบบนี้เด้อยู่ได้บ่
โอ้โห สบายมากเลยค่ะ
สิไปอยู่บ่กรุงเทพ
บ่ไปจ้า
บ่ไปแน่นะ
จ้า
บ่ไปครับทีนี้ยางนี้อายุสิบเก้าปีเด้อเนี่ยเพิ่งเปิดหน้ายางเนี่ยเพิ่งเปิดหน้ายางครับเนี่ยเพิ่งเปิดหน้ายางหมายก็ว่าตั้งแต่เปิดหน้ายางมาเนี่ยบ่เคยได้ขายสักครั้งเลย
จ้า โอ้ อืม
ยังยังไม่เคยขายสักครั้งเข้าใจไหมครับพอเปิดครั้งแรกนะเปิดครั้งแรกเห็นแล้วเป็นไง
จ้า โอ้โห
ฮะ
ร้องโอ้โห
เอาเอาถ้าถ้าไม่มาเห็นด้วยตาจะเชื่อไหมเนี่ย
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าที่สวนได้แค่ช้อนหนึ่ง
อืมแล้วเคยเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเขาบอกว่าไง
ไม่เชื่อ
เป็นไปไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกจะได้เยอะขนาดนั้น
เอาวันนี้วันนี้หนูก็เดินดูมาเยอะนะ
ดูหลายต้น
ที่เป็นกู้ถังแบบนี้เยอะไหม
เยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะสื่อไปยังพี่น้องชาวสวนยางว่า ถ้าท่านมีสวนยางนะ ไม่ว่าจะเป็น ยางเล็กยางใหญ่ครับนะยิ่งใหญ่ยิ่งออกแหละ
ใช่ค่ะ
ให้ใช้ปุ๋ยขี้ไก่และปุ๋ยคอกนะฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก
จ้ะ
อี เอ็ม สูตรครูเอ็ม ยางก็จะเป็นแบบนี้
จ้ะ
ยุงในสวนมีไหม
ไม่มีค่ะ ขนาดใส่เสื้อแขนสั้นไม่มียุงสักตัว
แล้วแล้วแล้วสวนยางหนูมียุงไหม
โอ้โห ต้องพกไอ้ยากันยุงตลอด
เออทีนี้ ถ้าถ้าถ้าใช้น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มนะแล้วใส่ปุ๋ยคอกครับเนะ สวนยางก็จะ ให้น้ำยางเยอะแบบนี้แล้วก็ไม่มียุง อากาศก็จะปลอดโปร่งหนูว่าเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้ไหมเท่าอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โห
ฮะ
ได้ได้สบายมากค่ะแบบนี้
อ่าได้สบายมากนี่ จะบอกวิธีตัดยางนะวิธีกรีดยางเพื่อให้ได้น้ำยางเยอะๆนะให้น้ำยางเยอะ แล้วก็ต้นยางไม่โทรม
ค่ะ
เจ้าของสวนก็ไม่โทรมด้วยนะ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 หนูลองคืบด้วยนะปีหนึ่งผมตัดยางแค่นี้เออคืบเดียวหนูเนี่ยหนึ่งเออหนึ่งปีเอาลงมาอีกสองปี สามปี สี่ปี ห้าปี
โอ
อ้าว้หนูลองนั่งลงนะมันจะได้เก้าปีเนี่ยนะ
จ้า
ตัดฟังหนูหันหน้ามาทางนี้มาจำไว้นะ ตัดยางวันเว้นวันนะแผลแผลเนี่ยยาวครึ่งหนึ่งของลำต้น แผลนะตัดวันเว้นวันนะที่บ้านตัดสองวันเว้นวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออต่อไปเลิกครับตัดวันเว้นวันคนก็จะได้พัก ต้นยางก็จะได้พักตัดวันเว้นวันนี่นะได้มากกว่าตัดสองวันเว้นวันนะผมทำสถิติแล้ว ครับแต่ที่แต่ที่สำคัญคือต้นยางได้พัก คนก็ได้พักไม่เหนื่อยถูกไหมไม่เหนื่อยนี่ ทำจำไว้นะหนูนะทำน้อย ได้มาก เราอยู่ได้ครับ แต่เกษตรกรทั่วไปคือทำมากอยากทำเยอะๆเยอะๆอยากอยากปลูกเป็นห้าสิบหกสิบไร่เข้าใจไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความจริงยางเนี่ยปลูกแค่ห้าร้อยต้นก็พอแล้ว ดูแลมันดีๆถ้าปลูกห้าร้อยต้นนี่นะ โอ้ย ร้องเพลงกันฟังทุกวันยังได้เลย ได้รักกับพี่เหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตสาวสวนยางพาราวุฒิการศึกษามีน้อยร้องเพลงมันฟังยังได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เห็นเห็นเห็นกระชายแล้วเป็นไง
โอ้คือแบบเยอะมากค่ะ <laughs> ต้องไม่ต้อง
<laughs> เห็นแล้วเป็นไง
ไม่ต้องดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องพรวนดิน ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันปลูกอยู่ในป่านะปลูกอยู่ในป่า
ค่ะ
ทีนี้ถ้าถ้าบ้านหนูไม่มีป่าก็ปลูกในไหน
สวนยางค่ะ
เออปลูกใต้สวนยางครับปลูกใต้สวนยางนี่วิธีหาเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้กำลังกำลังเป็นเงินนะนี่
ใช่ค่ะ
กระชายกำลังเป็นเงินนะนี่
กำลังเป็นเงินเลยเนี่ย
เออกำลังเป็นเงินอันนี้ขายไม่ได้ไม่ใช่น้อยๆนะนี่
ใช่
แต่ทำไมผมไม่ขุดขายรู้ไหมครับผมขายแค่ความคิด อยากให้ชาวบ้านเอาไปทำเข้าใจไหมอยากให้ชาวบ้านเอาไปทำคือคือหมายว่าปีหนึ่งถ้าเราทำสวนยางเราได้ยางอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราปลูกกระชายเราได้กระชายด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อืมแล้วปลูกในพื้นที่เดียวกันน่ะ
ค่ะ อ๋อ
ปุ๋ยก็กินปุ๋ยที่จากได้จากไอ้ยางพารานั่นแหละนะ
ค่ะ
ปลูกง่ายๆนะนี่ปลูกง่ายๆหนูว่าง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ทิ้งเอาไว้นี่ ยิ่งป่าหนายิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เปลี่ยนราคานะนี่ รู้สึกยังไงเดินดูทั่วสวนแล้ว
โอ้แตกต่างกับที่สวนแบบ <laughs> หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะคือแบบ
เปลี่ยนแนวความคิดเลยเนาะ มันมันเป็นมันต่างจากความรู้เดิมที่เรารู้มาเนาะ
ใช่ใส่เคมีแล้วมันจะมีให้น้ำยางให้ผลผลิตเยอะ
อืม
แต่มันไม่ใช่ค่ะแค่
อืม
<laughs> ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนาะปุ๋ยขี้ไก่ใช่ไหมคะ
เออขี้ไก่ขี้ไก่เป็นหลักทีนี้ตัวตัวการของมันคืออยู่ในถังที่หนูอยู่นี่แหละอืมนี่แหละทีนี้จำไว้หนูจำไว้นะถ้าหนูมีสวนยางอยู่สิบไร่นะสิบไร่นะก็ทำถังหมักในสักห้าถัง
จ้ะ ใช่
ทำห้าถังเพราะว่าเราเอาไว้ใช้นะเพราะต้นยางบางทีมันป่วยเนี่ยมันไม่บอกเรานะถูกไหม
จ้ะ ใช่ค่ะ
สมมติว่าถ้าถ้าสมมติว่าต้นนี้ให้น้ำยางอยู่ดีๆเนี่ยพอวันหลังปุ๊บเนี่ยมันให้น้ำยางลดลงเนี่ยนั่นคือเขาป่วย
โอ
เขาป่วยเราต้องหยุดนะเราต้องหยุดรีบเอาน้ำหมักเนี่ยไปพ่น
้
เพราะฉะนั้น
จ้ะ
อยู่ในสวนผมเนี่ย สวนยาง สองพัน ต้นใช้คนตัดยางอยู่สี่คนนะ ตัดวันเว้นวันนะ คนหนึ่งตัดยางแค่สองร้อยห้าสิบต้นต่อคนต่อคืนนะ
ต่อ จ้า
หนูตัดกี่ต้นกี่ต้นต่อคืน
หนึ่งพัน
คนก็เหนื่อยถูกไหม
เหนื่อยค่ะไม่มีเวลา
คนก็เหนื่อย ยางก็เหนื่อยยางยางยางก็ไม่ได้พักเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งทั้งคนทั้งยางเลยเกมไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นถึงว่าทำไมทำไมถึงถึงว่าต้องทำน้ำหมักเอาไว้เยอะๆนะเพราะเราถ้าเราจำเป็นเราเรียกใช้ได้เข้าใจไหม แล้วหมักเอาไว้เนี่ยเป็นปีอ่ะมันเก็บได้เป็นปี ถ้าอากาศไม่เข้านะถ้าอากาศไม่เข้านะอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจนะเปิด YouTube นะเปิด YouTube ช่องครูสะเอ็มบุญเสนานะ หรือเปิด Facebook ดูเพจ ยางพาราพารวยนะหรือถ้าจะมาดูนะ สวนยางอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครโทรมาก่อนนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกไม่โกหกนะหนูนะ
ไม่โกหกค่ะ อันนี้มาดูด้วย เออที่สวนด้วยตัวเองเลย เพราะว่าดูใน YouTube เยอะแล้วก็เลยมาดูด้วยตาที่สวนเลย โอ้โห ทีนี้เชื่อเลยว่า <laughs> ได้เยอะจริงๆ
เชื่อเลยว่าถ้ามียางแค่พันต้นก็อยู่ได้เนาะ
สบาย
อ่าโทรมาก่อนนะครับถ้าอยากมาแบบกับหนูเนี่ยนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกสวนอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครอ่าสวัสดีครับ